สวัสดีทุกคนนะก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องของ Vaa Nutji กันอีกแล้วคลิปนี้ทุกคนเราจะมารีวิวสายการเรียนไทยสังคมเน้นนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะทุกคนแล้วก็มาเชิญเพื่อนมาด้วยนะทุกคนตอนนี้เพื่อนมาอยู่ในสายแล้วนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่ากันเลยนะว่าสายการเรียนไทยสังคมเน้นนิติศาสตร์เนี่ยเรียนอะไรบ้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมีเพื่อนมาพูดกันด้วยนะโอเคไปเลย โอเคทุกคนขอเสียงหน่อย
ปิว
ได้ แบมแบมฮัลโหลแบม อ้าวเงียบ
ว่า
โอเคโอเค
มาจ้า
โอเคงั้นก็ไปคำถามแรกเลยนะก็คือสายการเรียนเราเนี่ยมีอะไรที่ แบบวิชาที่แปลกๆไหมวิชาที่เราเนี่ยอาจจะแบบไม่เคยได้ยินเลยหรือว่าวิชาที่เรารู้สึกว่าเป็นวิชาที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นวิชาที่เราแบบ เพิ่งรู้จักในการมาเรียนสายไทยสังคมในนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ไหมฮะแบมช่วยตอบหน่อย
ก็คือกฎหมายเลยมันคือแบบ แปลกแบบเหมือนเป็นวิชาแปลกที่สุดในชีวิตเราแล้วอะคือแบบเราไม่เคยเจอนะเว้ยแบบ ตั้งแต่เรียนมาคือมันก็มีแบบผ่านๆมาบ้างแต่ว่ามันไม่ได้เจาะลึกขนาดเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นประวัติศาสตร์กฎหมายไทยซึ่ง เหมือนแบบ ได้รู้เยอะขึ้นนะคือแบบ ไม่เคยเจอแบบนี้จริงๆว่าแบบวิธีการลงโทษของสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่รู้จริงๆเลย ใช่มันแปลกมาก
แต่พอมาเรียนก็ได้เยอะใช่ไหม
มันเป็นวิชาที่แปลกสำหรับเราที่แบบ ใช่ก็คือเป็นพอเรียนเสร็จพอได้เรียนอะก็คือจะเป็นวิชาที่ เราคุ้นเคย เป็นวิชาที่แบบอ๋อเออมันดูคุ้นเคยที่สุดสำหรับเราแล้วอะ
อืม
จริงคือเหมือนเราชอบด้วยมั้งก็เลยแบบ รู้สึกว่า เรียนเรียนไปแล้วเอ้ยมันเกิดรู้สึกชอบก็เลยแบบ กลายเป็นวิชาที่แบบคุ้นเคยที่สุดอะไรอย่างนี้
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราถามกันดีกว่าว่าเจ้านายวิชาที่แบบแปลกใหม่ในการเรียนสายไทยสังคมเน้นนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มีวิชาอะไรบ้างที่แบบแปลกใหม่แล้วก็แบบไม่เคยได้ยินชื่อเลยอ่ะนายฮัลโหลนายนายเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก็ เป็นก็จะมีหลายวิชาเลยอย่างเช่นลิขิตสื่อความคิดนะโดยก็คือลิขิตสื่อความคิดอะพูดง่ายๆคือวิชาการเขียนอะเขียนยังไงให้รู้สึกว่าเราอะกำลังคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็วิชา เหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งจะเป็นวิชาที่รู้สึกเหมือนว่าเป็นวิชาที่ใหม่และดูแบบว่าอัปเดตนะทุกสถานการณ์ ในบ้านเมืองหรือเป็นข่าวการเมืองเกี่ยวกับประเทศรอบๆหรือประเทศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรียนตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองจนมาถึง
อืม
ยุคที่เราอยู่เนี่ยเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นวิชาที่แปลกใหม่มาก
อ๋อโอเคก็แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะทุกคนก็คือคำถามที่ทุกคนอาจจะอยากรู้มากๆก็คือนายเจ้านายเนี่ยเป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์มากแต่ทำไมถึงมาอยู่สายไทยสังคมเน้นนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นายเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ซึ่งอันนี้ต้องเท้าความไปก่อนว่าคือเราอะชอบประวัติศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วโดยเฉพาะชอบที่สุดเลยคือประวัติศาสตร์วิทยาอ่ะพอเข้ามาสายนิติเนี่ยเราก็ไปนั่งดู หลักสูตรว่าเออมีวิชาบ้างที่ต้องเจอสรุปว่าไปเจอวิชาหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์กฎหมายไทยซึ่งเราก็แบบเอ้ยเป็นวิชาที่เออน่าเรียนอ่ะเพราะว่าเราก็มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายตราสามดวงซึ่งกฎหมายตราสามดวงเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากกฎหมายสมัยอยุธยา ซึ่งในกฎหมายตราสามดวงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของคนแล้วก็เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆซึ่ง ประวัติศาสตร์กฎหมายไทยอ่ะต้องแบบ สำหรับน้องๆหรือคนที่จะมาเรียนเนี่ยบอกเลยว่าวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายไทยอ่ะถ้าเราศึกษามันไปดีๆอ่ะมันเหมือนเรากำลังศึกษาวิถีชีวิตอ่ะของคนในยุคนั้นว่าเอ้ยการหนึ่งเลยการเมืองการปกครองเป็นไงสองสภาพชีวิตเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็สามก็คือสภาพสังคมในยุคนั้นอะไรประมาณนี้ซึ่งบอกเลยว่าใครที่ชอบประวัติศาสตร์หรือใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประวัติศาสตร์สังคมอะไรเงี้ยแนะนำคือวิชานี้คือ the best
คำถามต่อมาทุกคนก็เราจะถามกันทั้งสองคนเลยนะทั้งแบมแล้วก็เจ้านายก็คือ เรียนสายการเรียนไทยสังคมเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ยสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างก็ฝั่งกฎหมายก็เดี๋ยวจะให้แบมเป็นคนพูดแล้วก็ถ้าฝั่งประวัติศาสตร์เดี๋ยวนายคอยบอกเพื่อนๆนะโอเคแบมฮัลโหล
ฮัลโหล
แบมช่วยเล่าหน่อยได้ไหมว่าถ้าเราจบสายการเรียนไทยสังคมเน้นนิติศาสตร์ไปแล้วเนี่ยเราจะทำงานอะไรได้บ้างเกี่ยวกับกฎหมายหรือว่าเกี่ยวกับอะไรที่แบมอยากเป็น
สำหรับเรานะก็คือ ถ้าจะเรียนสายเนี้ยก็คือมันก็สามารถต่อยอดได้เยอะมากมันจะได้ไปได้หลายอาชีพมากเหมือนกัน ก็จบไปก็จะสามารถเรียนนิก็จะเป็นนิติกรได้ ก็เป็นนักกฎหมายตามบริษัทต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถเป็นทนายอัยการแล้วก็ สูงสุดเลยที่หลายคนใฝ่ฝันก็คือผู้พิพากษา นะนั่นเอง
อืม
นะ
โอเคแล้วก็ฝั่งประวัติศาสตร์เดี๋ยวนายเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะโอเคนาย
อย่างเช่นสำหรับคนที่จบไปจากสายนิติเนี่ยสามารถถามว่าเราไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยเราไปเป็นนักประวัติศาสตร์ได้เพราะนักประวัติศาสตร์เนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับสภาพสังคมเศรษฐกิจ วิถีชีวิต การเมืองต่างๆใน ยุคประวัติศาสตร์อย่างเช่นระบบโครงสร้างทางการเมืองสมัยสุโขทัยเป็นไงบ้างหรือ อย่างบางทีเนี่ยเราจบไปอ่ะ หรือเราอาจจะไปต่อคณะที่มันเกี่ยวกับการสอนประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็อาจจะตั้งคำถามว่าการเมืองในยุคหลังพญาลิไทยเป็นยังไงอ่ะเราก็ศึกษาศึกษาไปพอเรื่อยมาจนถึงอยุธยาเราก็เอ้ยทำไมสภาพสังคมหรือสภาพการเมืองมันไม่เหมือนกับสุโขทัยล่ะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งพูดง่ายๆแหละเราสามารถเอาตรงเนี้ยไปเป็นหนึ่งเลยนักประวัติศาสตร์สองเป็นครูหรืออาจารย์หรือจะเป็นผู้สอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจ๊ะ
อืม โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่า ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้มากๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากให้มารีวิวสายการเรียนอะไรอีกก็บอกกันได้ บ๊ายบาย